ครับสวัสดีทุกท่านนะครับผมกิตติ ปักเข็มนะครับจากศูนย์เรียนรู้บ้านรังนกไทยอำเภอท่าศาลาจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับวันนี้ก็มาแนะนำอาคารศูนย์เรียนรู้บ้านรังนกไทยนะครับตั้งอยู่ตำบลสระแก้วอำเภอท่าศาลาจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ ก็เป็นแหล่งเรียนรู้เกี่ยวกับนกแอ่นกินรังนะครับแล้วก็ได้เก็บข้อมูลรวบรวมทางด้านวิชาการอะไรต่างๆนะครับก็สามารถที่จะติดต่อและก็เข้ามาเยี่ยมชมนัดหมายเข้ามาได้นะครับภายในอาคารศูนย์เรียนรู้เนี่ยก็จะมีข้อมูลแล้วก็พวกหนังสือคู่มือการดูแลนกแอ่นกินรังต่างๆนะครับท่านที่ผ่านไปแวะมาก็สามารถเข้ามาเยี่ยมชมได้นะครับให้โทร สอบถามเส้นทางเข้ามาได้นะครับแล้วก็ภายในอาคารนะครับก็จะ ตีไม้ตีรังสำหรับนกแอ่นกินรังเกาะนะครับแล้วก็มีการอธิบายข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับนกแอ่นกินรังให้ท่านนะครับสำหรับผู้ประกอบการใหม่นะครับอาคารของศูนย์เรียนรู้นี้ก็จะมีบ้านรังนกตั้งอยู่นะครับบนเนื้อที่กว่าห้าสิบไร่นะครับเป็นอาคารโกดังปรับปรุงจากอาคารชั้นเดียวนะครับเมื่อก่อนก็เป็นของกลุ่มเกษตรกรทำสวนตำบลสระแก้วนะครับแล้วก็ได้ทิ้งร้างกว่ายี่สิบปีผมเองก็ได้เข้ามาปรับปรุงอาคารหลังนี้นะครับ ที่เลี้ยงนกแอ่นกินรังกว่าสิบสามปีแล้วนะครับแล้วก็ได้สร้างอาคารศูนย์เรียนรู้ขึ้นนะครับสำหรับภายในอาคารศูนย์เรียนรู้ก็ มีนกแอ่นกินรังอยู่จำนวนมากนะครับก็ได้สร้างมาแล้วสิบสามปีกว่าก็เพื่อเป็นข้อมูลให้ท่านนะครับทุกท่านได้เข้ามาศึกษาข้อมูลกันได้นะครับสามารถที่จะเป็นแหล่งเรียนรู้เปิดให้ทุกท่านนะครับได้เข้ามาเพื่อศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับนกแอ่นกินรังโดยเฉพาะนะครับก็ อย่าลืมติดต่อเข้ามาก่อนแล้วกันนะครับนัดหมายกันเข้ามาได้นะครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับขอบคุณและสวัสดีครับ